กำลังมองหาแท็บเล็ตที่แรงและความจุสูง พบกับ สองพันยี่สิบสี่ NUMVIBE Pad เอ็น เก้าศูนย์หนึ่งสอง เครื่องเดียวเอาอยู่ทั้งงานและบันเทิงแบตเตอรี่ยาวนานหน้าจอคมชัดพร้อมกล้องที่ถ่ายได้สวยทุกช็อต ซื้อวันนี้รับของแถมถึง แปด อย่าง สวัสดีครับ แนะนำผลิตภัณฑ์แท็บเล็ต สองพันยี่สิบสี่
NUMVIBE Pad N ninety twelve.
พลังและความจุที่ครบครัน หากคุณกำลังมองหาแท็บเล็ตที่ครบเครื่องทั้งด้านประสิทธิภาพและความจุ ความจุสูงในราคาไม่แพง สองพันยี่สิบสี่ NUMVIBE Pad เอ็น เก้าศูนย์หนึ่งสอง เป็นคำตอบที่คุณกำลังค้นหา จุดเด่นมาดังนี้ พลังสูงและรวดเร็ว ด้วย ซี พี ยู Snapdragon แปดร้อยแปดสิบ และกราฟิก จี ห้าสิบสองถึงสามสิบแปด core คุณจะสามารถเล่นเกมดูหนังหรือทำงานได้อย่างราบรื่นไม่สะดุด หน่วยความจำขนาดใหญ่ มาพร้อมกับแรม สิบสอง จี บี และพื้นที่เก็บข้อมูล ห้าร้อยสิบสอง จี บี ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดเก็บไฟล์ต่างๆ หน้าจอความละเอียดสูง หน้าจอขนาด สองพันคูณหนึ่งพันสองร้อย ให้ภาพที่คมชัดและสีสันสดใส เพลิดเพลินกับการดูหนังหรือทำงานกราฟิกได้อย่างชัดเจน กล้องความละเอียดสูง กล้องหน้า แปด เอ็ม พี และกล้องหลัง สิบหก เอ็ม พี ที่มีระบบโฟกัสอัตโนมัติ ช่วยให้คุณถ่ายภาพและวิดีโอได้อย่างมืออาชีพ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ด้วยความจุ สิบพัน mAh ใช้งานได้ยาวนาน คุณสามารถเล่นเกมหรือดูหนังได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องชาร์จบ่อย ระบบปฏิบัติการที่ทันสมัย มาพร้อม Android สิบสองจุดศูนย์ ที่มีความเสถียรและรองรับการอัปเดตใหม่ๆ เพื่อให้คุณใช้งานแอปพลิเคชันและฟีเจอร์ต่างๆ ได้อย่างลื่นไหล ความอเนกประสงค์ เชื่อมต่อไร้สายได้หลากหลาย รองรับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ และ Wi-Fi แปดศูนย์สอง สิบเอ็ด เอ บี จี เอ็น เอ ซี สอง สี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย รองรับการ์ด Nano และ Micro
S D.
เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานและการจัดเก็บข้อมูลมากขึ้น มี จี พี เอส และเซ็นเซอร์ต่างๆ ให้คุณใช้แอปนำทางและเซ็นเซอร์ในการทำงานหรือเล่นเกมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เมื่อซื้อ สองพันยี่สิบสี่ NUMVIBE Pad เอ็น เก้าศูนย์หนึ่งสอง สิบสอง จี ห้าหนึ่งสอง จี วันนี้ รับฟรีอุปกรณ์เสริมถึง แปด อย่าง อย่าพลาดโอกาสดีๆ ที่จะเพิ่มความสะดวกและความสนุกในการใช้งานแท็บเล็ตของคุณ เตรียมพร้อมสัมผัสประสบการณ์การใช้แท็บเล็ตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและความจุได้แล้ววันนี้ อย่ารอช้ารีบสั่งซื้อ NUMVIBE Pad เอ็น เก้าศูนย์หนึ่งสอง และรับข้อเสนอสุดพิเศษของเราได้เลย สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่เล่นมาพร้อมนี้ครับ ขอขอบคุณครับ